สวัสดีค่ะ มาแล้วกับ Angela Milano หรืออั้มอิตาลีนะจ๊ะ นานๆได้เจอกันที ตอนนี้พามาเดินเล่นนะคะ อยากให้เห็นถึงบรรยากาศช่วงโควิด สองพัน เอ่อ <laughs> โควิด สองพัน ไม่ใช่สิ โควิด สิบเก้า นะคะ ยาวมาถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ยี่สิบห้า มีนา เอ่อ หนอเมษาคมนะคะ ยี่สิบ เมษายนค่ะ เมษายน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าสภาพเป็นยังไงกันเนาะ ตอนนี้เรายังติดอยู่ที่ไฟเขียวไฟแดงนะคะ เห็นไหมคะ ถนนยังว่างอยู่ เดี๋ยวจะพาเดินเล่นเดินไปเรื่อยๆ อ่ะ ไฟเขียวแล้ว ข้ามถนนได้แล้ว ดูนะคะ venticinque aprile duemilaventuno เราจะไปดูบรรยากาศกัน ในอำเภอเล็กๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงประมาณ บ่ายสองโมงนะคะ บ่ายสอง เดินเล่นๆกันไปก่อน จะเห็นว่า จะเห็นว่าถนนเนี่ยว่างๆนะคะ วันแต่วันนี้วันเสาร์นะ ร้านค้าก็ยังปิดอยู่ ร้านค้าที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นเปิดช่วงเวลาบ่ายสามโมงครึ่งนะคะ อันนี้เป็นร้านขนมปังที่ เขา ขายดีมาก ฮะ จะเห็นได้ว่าเขาจะบอกเลยว่า ให้เข้า ประมาณกี่คนเอ่ย เขาเคยเขียนไว้สี่คน สี่คน ร้านนี้เขาขายขนมปังดีมากค่ะ แต่ตอนนี้ยังปิดอยู่นะ เพราะว่าตามเวลาก็คือจะเปิด เจ็ดโมงครึ่งถึง บ่ายโมง แล้วก็เปิดอีกทีตอนสี่โมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ อ่ะ เดินกันต่อ อันนี้เป็นร้านขายเนื้อ ปิด ร้าน อันนี้ไม่ใช่ร้านค่ะ อันนี้อาเจนเซีย อาเจนเซียขายบ้านนะ มาดูกันดีกว่าว่าเขาขายอะไรกันบ้าง ราคาก็อยู่ที่ สามแสนสองหมื่น ยูโรนะคะ อันนี้แถวเจสซาเต้ อันนี้ของมิลานนะคะ อันนี้รู้สึกเป็น อาฟิโต้มั้ง แค่เจ็ดร้อย หลังน่าจะหลังเล็กๆ ช่วงนี้เป็นช่วงพรีมาเวล่านะคะ หรือเราเรียกกันว่าฤดูใบไม้ผลิ นะ เราจะเห็นเริ่มจะมีดอกไม้ มีใบไม้ อ๋อ แล้วก็ร้านนี้นะคะ เป็นร้าน New Life เป็นร้านที่เขาเอาไว้ อ่า จ่ายค่า โทรศัพท์ ค่า โบเลตโต้ต่างๆ หรือค่าน้ำ อ่า ค่าน้ำค่าไฟนะคะ ค่าประกันรถยนต์ นะคะ หลายอย่าง หรือว่าจะเป็น อ่า พวกภาษีต่างๆนะคะ แล้วก็การิกาการ์ดเครดิตด้วย แล้วก็ขายกาแฟด้วย รวมถึง การเล่น <laughs> ลอตโต้ด้วยนะคะ ที่นี่จะมีลอตโต้ออกทุกๆ ห้านาที ลอตโต้กำลังออกเลยเห็นไหมคะ เลขกำลังออกอยู่บนจอนั้น ตอนนี้อากาศอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศานะคะ อันนี้เป็นร้านผลไม้ ตอนนี้ปิดให้เข้าครั้งละหนึ่งคนนะคะ ผักผลไม้ช่วงนี้ฟราโกล่าหรือสตรอเบอรี่กำลังออกเลยค่ะ อันนี้ อยู่ที่ หนึ่งกระจาดอยู่ที่สี่ยู เห็นไหมคะ เขาจะบอกไว้เลยว่าให้หนึ่งคนต่อหนึ่งครั้ง นี่มะเขือเทศ ผักผลไม้สดๆ ถนนก็ยังว่างอยู่นะคะ เหมือนเดิม รถก็ยังเต็มไปเพราะว่าส่วนใหญ่ยังอยู่ในช่วงล็อกดาวน์ ยังไปไหนกันไม่ได้ ช่วงนี้ก็ผู้คนอาจจะออกมานั่งเล่น อาบแดด ปั่นจักรยาน เพราะวันนี้เป็นวันเสาร์ วันที่ ยี่สิบหก นี่จะเป็นวันที่เขาทางอิตาลีบอกว่า เป็นวันที่ ปล่อยให้เป็นสีเหลืองนะคะ โซนของทางแถบลอมบาร์เดีย มิลานหลายโซนนะคะ ของมิลาน จะเป็นสีเหลืองก็ผู้คนจะเดินสัญจรกันไปเที่ยวกันไปมากขึ้น อันนี้เป็นอาเจนเซียขายบ้านเหมือนกันนะคะ อันนี้จะใหญ่ ใหญ่มาก เพราะเขาขายบ้านได้ดีบริการลูกค้าดี อันนี้เป็นแพลนบ้านต่างๆนะคะ นี่อย่างราคาสามแสนก็จะอยู่งี้ โซนทำเลดี จะเงียบๆหน่อยนะคะ มิลานจากที่เคยคึกคืน อันนี้เราไม่ได้อยู่ในตัวเมืองมิลานโดยเฉพาะนะคะ เราอยู่ชานเมืองมิลาน และ เป็นช่วงตอนบ่าย ร้านค้าก็จะปิดซะส่วนใหญ่ นี่เป็นร้านบูติกนะคะ ขายเสื้อผ้า ก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นชัดนะคะ เพราะว่ากระจกสะท้อน อันนี้เป็นร้านขายเครื่องสำอาง เกี่ยวกับ เอเบอริสเตเรียนะคะ เป็นร้านพวกสมุนไพรธรรมชาติ ก็ปิดนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือ ยังปิดอยู่ เนื่องจากเที่ยง นะคะ ยี่สิบสอง องศา อันนี้ซุปเปอร์มาร์กาโต้ก็ปิดนะคะ เรายังเดินเล่นกันอยู่นะคะ พาชมอำเภอเล็กๆ อันนี้ก็เป็นร้าน ร้านขายยาเราเพิ่งผ่านไปเมื่อกี้นะคะ อันนี้จะเป็นร้านขนมหวาน ปาจิชินี่ อ่ะอาจจะมองไม่เห็นเพราะมืดเลยค่ะ มืดมืดมืดปิดปิด ก็จะเป็นพวกช็อกโกแลต ก็เหมือนเดิมค่ะ ทุกร้าน ห้ามนั่ง จากโต๊ะที่เคยนั่งดื่มกาแฟได้ ก็จะกลายเป็นโต๊ะวางข้าวของไปโดยปริยาย ทอฟฟี่ ทอฟฟี่ อร่อย อร่อย แพ็คละเก้ายูนะคะ ของลิเดน เอาละค่ะ เรามาถึงตรงสถานีรถไฟใต้ดินนะคะ หรือเมโทรโพลิตานะ แถวนี้ก็ยังมีขายบ้านอยู่นะคะ เหมือนเดิม อันนี้อาเจนเซียนะคะ อาเจนเซีย อาเจนเซีย ขายเช่า ไม่โทรไปหมดแล้ว โอเค เอาละค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวยังไงฟังกันใหม่นะคะ อย่าลืมติดตาม อั้มอิตาลีหรือ Angela Milano นะคะ สวัสดีค่ะ ไว้พบกันใหม่